สำหรับคลิปนี้ฟังกันให้ชื่นใจอีกครั้งกับพูดคุยทักทายแม่ๆงานล่าสุดที่พิษณุโลกของลูกชายแห่งชาติเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมา แม่ๆที่ยังไม่ได้ฟังต้องฟังดูนะครับ เพราะนี่คือความสุขทางหน้าจอ ส่วนแม่ๆที่ฟังแล้วก็ยังฟังได้อีกเรื่อยๆนะครับ เพราะยิ่งฟังยิ่งมีความสุข เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ
อยากจะโดดลงไปเลยนะ แต่เผอิญว่าแต่งตัวเป็นหมอทำขวัญนะขาวทั้งตัวเลยเลยไม่กล้าโดด เลยไม่กล้าโดด อาหารหน้ามาหน่อย ถ่ายได้แต่ก้นนะดิเมื่อกี้ นะไม่เป็นไรก้นกับหน้าใหญ่พอกันนะ อ่ะ ฮะขอหน้าหน่อยเดียวให้ก้นเยอะๆนั่นแหละเป็นอย่างนั้น ทางนี้ด้วยนะอ่าไปให้ครบให้ครบนะ อ่ะอะไรนะ เสาอะไรเขาเรียกลำโพง ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวทีมซาวเขางอนไปเรียกของเขาเสานะ ไม่ได้เดี๋ยวเขาดับไมค์ขึ้นมาก็จบเลยจบนะ <laughs> กลัวทุกคนจะง่วงกันขอพระโทษไม่ต้องง่วงเลยหนูง่วงเผื่อทุกคนไปแล้ว นะขอบคุณครับ มือเย็นอยู่ไหมฮะเลือดไม่ค่อยจะเดินเท่าไหร่ ส่วนมากเลือดจะวิ่ง ถูกจีบดีเหลือเกิน ขอบคุณครับ ขอบคุณครับใครจ้าใครจ้าขอบคุณครับ นัดกันแต่งสีแดงมาเลยนะเนี่ยนะ ว่าอาทิตย์ไงเสื้อก็แดงปากก็แดง นะขอบคุณครับ แดงแรงฤทธิ์ ไม่เจอกันนานเพิ่งเจอสนามบิน ขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณครับ ไม่ใช่แค่ลิปแดงนะบางคนฟันแดงด้วยลิปเข้าฟัน ตายแล้วนะคุณแม่เอาลิ้นจุดข้างบนนิดนึง นิดนึงนิดนึงพอดีทาเกินไปหน่อยแล้วมันก็จะล้ำไปนิดนึง แม่สวัสดีครับ หนที่สามแล้วนะ คราวที่แล้วไปนครสวรรค์ยังไง ไม่ได้กลับไง รถเสียอ๋อก็เลยไม่ได้กลับ ไม่ได้กอดด้วยไม่ได้กลับด้วย พูดเป็นในๆนะ เกือบไม่ได้กลับจริงรถเสียไง รถเสียกลางทาง ตาลาย เอาแล้วไงปัญหามันอยู่ที่ใครเนี่ย ฮะปัญหาที่ตาแม่นะ แล้วกันสิเอาฝั่งนี้มั่งสิเออ เหมือนได้ไฮเลยเหมือนได้ไฮมากสำเนียงการพูดเนี่ย เหมือนยายเล้งมาก เหมือนยายเล้งอ่ะ พาหลังดิ เป็นอะไรเยอะแยะแล้วแกนะ พาหลังไปอีกเนาะนางสาร หายหายเจ็บยังล่ะ อันนี้คุยยังไม่จบเลยนะ เอาไปซะละหายเจ็บยังล่ะหลังนะไม่หายทีนะอืม มาผ่าอะไรเงี้ยอย่าถกสูงดิ ตายแล้วไม่คุณใจหายเลยถกสูงด้วย นะ ฮะไม่เป็นไรหมดอายุแล้ว ยี่สิบสี่เจอกันนะครับแม่ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ รวยไม่เบา รวยไม่เลิกอะไรนะแม่ ฝรั่ง มีคนจีนบ้างไหม ไม่มีมีแต่ฝรั่ง ฮะคุ้นหน้าคุ้นตาไหม ชื่อเสียงเรียงนามมาจากไหนบอกให้ฟังสักนิดหนึ่ง พิษณุโลกไง แม่บุ๋มไงใช่ มากับแม่อ้อยปักธงชัย ฮะ เขาฝากตามา ตาคุณแม่ จะให้หนูควักหรือยังไง ตาแม่อ้อย ได้ได้ได้ขอเพลงสาวด่านช้างด้วย ตัวน่ารักมาก ขอบคุณครับแม่ มาจากไหนล่ะเพชรบูรณ์เหรอบ้านเกิดพ่อหนูไง รู้จักพ่อหนูไหม ตอนเด็กเคยเจอไหม ฮะแฟนเก่า นะ อย่าให้รู้นะ อย่าให้รู้ นะสวัสดีครับ อยู่จะให้เป็นแฟนเก่าป๋าหนูซะแล้ว เห็นคนเพชรบูรณ์ไม่ได้ต้องยัดเยียดให้เป็นให้ได้ขอบคุณครับแม่ครับ โอ้ชุดสีเดียวกันเลยแม่ลูกนะน่ารัก ดูทีวีทุกวันเลยนะดู ดูช่องไหนเนี่ย ยี่สิบสามนะโอเคเลย ดีงามมาก นี่บอกหล่อจังเลยเขินนะเนี่ยแม่ก็สวยไม่ใช่ย่อยนะ นี่แหละ นี่แหละนี่แหละ นะนี่แหละ ดูจะดูทุกวันเลยใช่ไหมดูทุกวันนะ ดูทั้งวันเลยไหมทั้งวัน ฮะ เปิดทั้งวันเลยอุ้ยค่าไฟบานเลยแม่ ไม่ปิดมั่งก็ได้ ขอบคุณครับ นี่แหละรักกันมาสี่ปีได้สู้ค่ะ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  ดีมาก นี่คุณแม่ให้อีกโบนี่ ให้ไรอันนะโอเค โห โอ้ชีวิตหนูว่าได้แค่ถั่วนี่แหละ เอาไปปลูกลูกเผื่อเจอยักษ์ข้างบน ดีขึ้นแล้วนี่มันเห็น ดีแล้วนะคันคอนะหนาวดิคันคอหน่อย ขอบคุณครับคุณแม่ นี่ มาจากเพชรบูรณ์เขาค้อเลยนะนานนะเพชรบูรณ์คนที่สองอะใช่ไหมวะ ใช่ไหมวะกลัวจะไฟจะดูดเอา เห็นแม่ยืนนิ่งไม่ใช่อะไรไฟดูดไปแล้ว อ๋ออยากถ่ายรูปก่อนเอามามา ขอบคุณครับก็ยืนอยู่ตั้งนานแล้วไงเห็นน่ะ เมื่อยไหมเล่า เมื่อยนะ แต่ก็ชื่นใจนะอ่ะงั้นยืนต่อไปโอเค ยืนยืนเดี๋ยวก็ติดจะกลับไป โอเคโอเคนี่ วี ไอ พี เลยเก้าอี้นี่ คุณยาย วี ไอ พี นั่งนี่เลย นั่งก่อนเดี๋ยวเป็นลมเป็นแรงอะไรนะอืม อ้าวนั่งเก้าอี้แม่ไม่นั่งพื้นนะ อ่ะเห็นไหมคุณแม่อ่าได้เลยโอเค ขอยืนฝั่งนู้นมั่งได้ไหมนั่งอย่างนั้นน่ะดีแล้วสง่างามโอเคครับ นี่ ร้อนแล้วเนี่ย มาไกลสิครับโบจะช่วยหน่อยสิโบ โอ้โหเขามาดูแล้วเหงื่อแตกเหงื่อแตนอย่างเงี้ยเช็ดซะหน่อยนะพี่ เหงื่อแตกเหงื่อแตนหมดเลยนะไปถ่ายรูปหน่อยนะ โอ้โห แอร์เขาเปิดยี่สิบตัวเหงื่อเหงื่อหยดเป็นเม็ดเลยขอบคุณครับขอบคุณครับ อะไรนะแม่อยู่กันมาสิบปีไม่เคยเช็ดเลย อย่าเอาน้ำเทราดหน้านะไม่เอา น้ำมันแก้ว เห็นรถเก๋งรถกระบะ เกะกะตา ทำอะไรกันอ่ะ หน้าบ้านเพื่อนนั่นนา เขามาทำไม ไม่ทำนะ อยากจะรู้จริงๆวิ่งขึ้นไป เจอเพื่อนเราแฟนเราพร้อมผู้ใหญ่ ใจหาย โอเคครับ กว่าจะจบเพลงใจหายจริงนะ ของคนพิจิตรนะ พร้อม พร้อม เราร้องไปก่อนนะสาวงามพิจิตรนาพิชวนมองไอ้หนุ่มวังทองลงมองสาวเมืองพิจิตร เพียงตาสบตา ยิ่งพาหัวใจให้คิด อยากบอกรักเธออยากจะยอดมิตรอยากฝากชีวิตอยากคิดหมายปอง ประมาณนี้ลิขสิทธิ์แพง ฮะ แพงเท่าไหร่เชียวล่ะ แพงเท่าไหร่เชียวล่ะแพงเท่าไหร่เชียวล่ะ นี่ลิขสิทธิ์ ฮะเอาสีอะไรดี ฮะ ไม่จบก็ต้องสีม่วงสิ มาไกลนะเนี่ย แล้วแต่แม่จะเมตตา พูดอย่างนี้ก็ ใจอ่อนละสิ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อีกท่อนนึงนะ เล็งใครไว้ล่ะ ให้แม่แก้วมั่งนะอ้าว เมื่อกี้จบไหนล่ะ หิวงานวัดท่าหลวงบวงสรวงพ่อเพชร แลงหน้าหน้าเสร็จ ลูกใครจะไปสู่ขอ ทำนา ทุน บนบานพึ่งบุญหลวงพ่อขายข้าวในนาเก็บหาเงินทองจะขอแต่งงานกับน้อง ขายไข่เจียวปูได้เยอะไง สาวงามพิจิตรอดีตชาละวันอ้าว ลุกขึ้นอีกแล้วเธอลูกใครกันเล่าจากแม่จันแสงส่อง หรือเป็นเชื้อชาติทายาทตะเภาทองอยากเป็นตะเข้ไหวเร่ขาบน้องพากลับวังทองเคล้าคลองแนบนอน อ้าว เฮ้ย คุ้ม คุ้มคุ้มคุ้ม อ้าวจ๋า เมื่อกี้ถ่ายไม่สวยนะอยู่ที่กล้องหรืออยู่ที่ใคร แต่เล็กเลยนะ แต่เล็กเลยนะ เคยมือเหรอ ขอพยาตาแม่ระวังนะเซซะแล้ว จะล้มมาสิแหมสะดุดรักก็ไม่บอก
ค่ะและนี่คือไรอัลค่ะขอเสียงปรบมือให้กับน้องด้วยนะคะ
ขอบพระคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สุดยอดมากๆนะคะขอเป็นมิตรได้ไหมคะเนี่ย <laughs> เดินขึ้นมาปุ๊บจะเป็นมิตรกับน้องแล้วนะคะ
ขอบคุณครับ มิจฉาชีพนะฮะ ครับ
โอ้โหวันนี้คือแฟนคลับน้องเยอะมากๆนะคะสุดยอดมากๆจริงร้องเพลงเพราะไหมคะ
ขอบคุณครับ
งานหน้าพาน้องมาอีกดีไหมคะ